ยืนยันแล้วนักแสดงนำทั้ง สาม ในหนังคนแสดงเรื่อง Tangled หรือว่าราพันเซลคนแสดง รอบนี้ cast ตรงดิสนีย์ไม่ดื้อแล้วนะ หลังจากที่เจ็บหนักจากทั้งโดนด่าโดนต่อต้านนะครับ แล้วก็เจ๊งไปในที่สุดกับหนังเรื่อง Snow White ในปีก่อนอ่ะก่อนจะเข้าไปฟังข่าวนะครับว่านักแสดงเป็นใครก่อนอื่นขอสวัสดีเพื่อนๆคนรักหนังทุกคนด้วยนะครับ อันนี้เป็นตอนที่ สอง ของจังหวะจะข่าวหนังแล้ว ตอนแรกที่ออนไปค่อนข้างพอใจนะสำหรับผลตอบรับ งั้นก็ขออนุญาตเปิดรายการใหม่อย่างเป็นทางการเลยนะครับ กับจังหวะจะข่าวหนังที่จะมาเล่าข่าวในวงการหนังให้ฟังกันนะครับ แบบสั้นๆอ่ะใครสนใจข่าวไหนครับ ผม mark เวลาไว้ให้แล้ว แต่ข่าวแรกนะ ตอนนี้ผมจั่วไว้เลยนั่นก็คือเรื่องของนักแสดงนำครับ ที่จะมาเล่นในหนังเรื่อง Tangled เริ่มจากคนแรกก่อนเลยนะครับ เปิดมานะครับนางเอกราพันเซลของเรา หญิงผมยาวนะครับ ได้นักแสดงเป็นเทเกนคลอฟนะครับตรงปกไหม ผมว่าตรงปกนะอืมไม่เอาเอเชียไม่เอาผิวดำแล้วนะรอบนี้ เออเทเกนคลอฟนะครับ เคยมีผลงานการแสดงนั่นก็คือซีรีส์เรื่องไททันที่เธอแสดงเป็นเรเวนซึ่งบทเนี้ยมันอยู่กับเธอมานานมากๆแล้วนะ รอบนี้ก็จะมาเล่นเป็นราพันเซลและแสดงบนจอใหญ่หนังฟอร์มยักษ์ชูโรงของดิสนีย์ต่อมาครับเป็นผู้ที่จะรับบทเป็นฟลินไรเดอร์นะครับ นั่นก็คือไมโลแมนเฮมครับผม ผู้ชายตาหวานหน้าคมทรงเซอร์นิดๆครับมันตรงกับต้นฉบับจริงๆนะรอบเนี้ยอ่าซึ่งพ่อหนุ่มคนนี้นะครับก็เคยมีผลงานการแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Thanksgiving ในปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้วด้วย อ่า แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นนะครับ ทีแรกเนี่ยค่ายก็ปล่อยมาแค่ สอง นักแสดงนะครับ แต่ว่ามาวันนี้นะครับวันที่ เก้า ระหว่างทำคลิปอยู่ก็มีการเปิดเผยขึ้นมาแล้วนะว่าแคทรีนฮันจะมารับบทเป็นวายร้ายประจำภาคนี้นะครับ นั่นก็คือตัวคุณแม่โกเทล เธอก็ไม่ใช่คนไหนไกลนะครับ เธอมาจาก Agatha All Along นี่เองนะครับ ซีรีส์จากค่ายเดียวกัน แฟนมาเวลจะรู้จักกับเธอดี อ่ะ ใครคิดเห็นยังไงบ้างครับกับข่าวนี้ดีใจกันหรือเปล่า ดีใจกันไหม รู้สึกยังไง ดิสนีย์เนี่ยกว่าจะเข้าที่เข้าทางนะ บางคนก็รู้สึกดีที่มัน cast ตรงสักที บางคนก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เชิงประชดว่า เอ้ยทำไมไม่เอาคนทำมาเล่นนะ เอออันนี้ขำๆนะครับ ผมว่าแบบนี้แหละดีแล้วนะ ตัวเลขรายได้เนี่ยมันฟ้องนะ เรื่องก่อนๆ ทั้ง Snow White ทั้ง Little Mermaid ไม่ไหวเลย ค่ายดิสนีย์คงต้องยอมคนดูจริงๆแล้วล่ะครับ มากันต่อครับกับข่าวที่ สอง ของเรา วันนี้เท่าที่หามาส่วนใหญ่ข่าวมันจะเกี่ยวกับแบบประกาศนักแสดงนะครับ ซึ่งนักแสดงรายต่อไปนะครับก็คือผู้ที่จะมารับบทเป็นวายร้ายภาคที่ สอง ของหนัง The Batman นะครับที่กำกับโดย Matt Reeves และเป็นหนัง The Batman ที่หลายคนเฝ้าตารอครับ เพราะว่าเขาทำดีทำสนุกแล้วก็มืดมนสะใจ ซึ่งก็คือตัวละคร Two-Face นั่นเอง ที่ในตอนนี้น่าจะเป็นการยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า Sebastian Stan จะมารับบทเป็นฮาวิเดนม้าขาวแห่งกอตแทมที่จะกลายเป็น Two-Face ตัวร้ายที่น่าสยดสยองคนหนึ่งของบุรุษค้างคาว ซึ่งรูปนี้ครับมาจาก Michael Fisher ครับสไตลิสต์ของตัวเขาเองเลย แกเนี่ยโพสต์ใน ไอ จี Story ครับ อันนี้ผมไปแคปมาให้ดู ก็น่าตื่นเต้นดีนะ เออแล้วก็ คนดูหนังฮีโร่เนี่ยเขาก็มีการแซวๆด้วยนะว่าเอ้ยอยู่มาเวลเนี่ยตอนเล่นเป็น Winter Soldier นี่เสียแขนแขนขาดใช่ไหมพอมา ดี ซี เนี่ยเสียหน้าไปครึ่งซีกอีก ซึ่งก็ถือว่าเป็นสีสันกันไปครับ ผมว่ามันน่าจะออกมาดีเหมือนเดิมแหละไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ The Batman Part ทู ครับมันฟรีมากๆ เพราะว่ามันไม่ต้องไปเชื่อมจักรวาลกับใครให้ปวดหัว ยังไงก็รอดูครับ รอภาคต่อนานละ ต่อมาครับเป็นข่าวของ Star Wars จักรวาลนี้อยู่ยืนยงครับแม้คนรุ่นใหม่บางกลุ่มอาจจะตามกันไม่ทันแล้วหรือเปล่า แต่ branding ของ Star Wars ครับยอมรับเลยว่าแข็งแรงมากนะ อัปเดตล่าสุดนะครับ Star Wars Starfighter ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของจักรวาล Star Wars ที่ได้ร่วมกับเป็นชอลเลวีมาดูแลครับก็ได้มีการเปิดเผยว่าช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ช่วงปีที่แล้วเนี่ยมีการปรากฏตัวของทอมครูซด้วยนะ ทอมครูซเนี่ยเป็นนักแสดงสายแอคชั่นที่ทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว ซึ่งแกโผล่มาในกองถ่ายนั้นแล้วก็ออกตัวนะครับลุยช่วยเป็นกำกับภาพถือกล้องถ่ายฉากแอคชั่นด้วยตัวเองเลย แล้วก็เป็นแอคชั่นที่น่าจะแหวกมากๆครับ นั่นก็คือมันเป็นฉากการปะทะกันด้วยดาบ lightsaber แต่เป็น lightsaber ที่ตีกันใต้น้ำนะครับ โอ้โห เอาสิวะ เออมันจะออกมาเป็นยังไงอะนักแสดงสายแอคชั่นตัวพ่อมาดูแลการถ่ายให้เองเลยนะ แล้วมันจะออกมาแหวกแค่ไหนก็ต้องรอดูนะครับ หวังว่าการดวล lightsaber เนี่ยจะสนุกกว่าเดิมไม่เหมือนกับ สาม ไตรภาคของเรย์สกายวอล์กเกอร์นะครับ โอ้โห อันนั้นกว่าจะฟาดกันแต่ละทีโอ้หนักดาบแทน Star Wars Starfighter นะครับ แสดงนำโดย Ryan Gosling และมีกำหนดฉายปีหน้า รอกันต่อไปอีกหนึ่งปีนะสำหรับแฟนๆ ต่อไปครับมาสั้นๆ เพราะว่ามีอัปเดตนิดเดียว เป็นข่าว Live Action จากการ์ตูน แต่เป็นการ์ตูนสืบสวนสอบสวนตลอดกาลอย่าง Scooby-Doo แบบมีลือๆมาหน่อยนะว่ารอบนี้จะใช้ชื่อว่า Scooby-Doo Origins เป็นซีรีส์ของ Netflix และจะออกฉายทาง Netflix เป็น Netflix Original เลยนะครับ เบื้องต้นมีข่าวมาด้วยครับว่าจะเริ่มถ่ายทำกันละในช่วงเดือนเมษายนนี้ น่าจะถูกตีความให้ทันสมัยขึ้นตามสไตล์ Netflix ครับ ข่าวก็มีเท่านี้เลยครับ เพราะว่านักแสดงก็ยังไม่ประกาศนะครับ แก๊งป่วนผีจะเป็นใคร แก๊งนักสืบจะเป็นใครเรายังไม่รู้นะครับ รวมไปถึงชื่อผู้กำกับด้วยนะ ผมก็รอดูนะครับว่าสกูบี้ที่เป็นหมาพูดได้เนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงในฉบับของ Netflix ปิดท้ายกันด้วยข่าวหนังไทยสัก สองสาม เรื่องแล้วกันครับ เริ่มจากการประกาศนักแสดงของหนังเรื่องผ่าจ้านจากค่ายสหมงคลฟิล์ม โปรเจกต์หนังสยองขวัญเรื่องใหม่ครับ ตัดเป็นตัดตาย ตัดขาดสายสัมพันธ์ชั่วนิรันดร์จงเกลียดจงชัง จงหมดรักกันไปตลอดกาลอ่าใครที่เคยไปงานสีดำนะครับ จะเคยเห็นพิธีกรรมการอ่าผ่าจ้าน การตัดอะไรแบบนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีทั่วประเทศไหมนะครับ เอาเป็นว่าไอเดียของหนังจะโครงๆนี้ ซึ่งก็ได้มีการประกาศนักแสดงนำสองคนนะครับ ที่จะมารับบทเป็นคู่พระนางแหละ นั่นก็คือคุณท็อปทศพลนะครับ และคุณเจนิสเจนิสตา ซึ่งคุณท็อปเนี่ยไวรัลใน TikTok ตลอดนะครับ ถูกพูดถึงตลอดในโซเชียลมีเดียนะ ใครที่เป็นคนชอบดูหนังไทยดู วงการบันเทิงไทยจะเห็นแกบ่อยมากๆ คุณเจนนิสก็เช่นกันครับ คนนี้ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหม่ครับ คนนี้ไวรัลมากๆเหมือนกัน ได้โปรดิวเซอร์หนังเป็นพี่มะเดี่ยวชูเกียรตินะครับ แล้วก็ได้ผู้กำกับที่ค่อนข้างน่าจับตานะครับ นั่นก็คือคุณณัฐสสรวิทย์และคุณตู้อัศดาครับ ทั้งคู่เนี่ยเคยทำหนังมาแล้วนะครับในเรื่องเทอมสามตอนขบวนแห่ที่น่ากลัวน่ากลัว พอมาจับหนังใหญ่เรื่องนี้ก็น่าจับตามองนะครับ พี่มะเดี่ยวก็เป็นอีกคนนึงที่ผมว่าเก่งมากๆนะครับ แล้วก็พยายามจะแหวกวงการหนังไทยให้เดินไปข้างหน้าตลอดเวลา ล่าสุดของแกก็ตาคลีเจเนซิสที่เสียงแตกมากๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มันก็แสดงให้เราได้เห็นว่า อืมงานคนไทยมันก็เจ๋งดี เรื่องต่อมาครับ Stranger Things ที่บ้าน <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตีปากตัวเองครับ ชื่อเรื่องว่ากล่องผีสุ่มวิญญาณนะครับ เรื่องนี้ภาษาอังกฤษ Ghost Board นะ อันนี้ก็หนังผีนะครับ เป็นหนังผีแนวแฟนตาซีไอเดียค่อนข้างน่าสนใจเลยนะ Key Visual Poster เนี่ยอาจจะโดนคนดูแซวนะ แต่ว่ามองไปมองมาผมว่าน่าดูนะ ก็จะเกี่ยวกับผีในบอร์ดเกมครับ แล้วก็แบบน่าจะไปเล่นบอร์ดเกมกัน แล้วก็ผีมันหลุดออกมาคล้ายๆจูแมนจิภาคต้นฉบับอ่ะทีนี้มันก็ต้องมีการเอาตัวรอดกัน แล้วก็สู้กับความสยองนะครับ ไปหาข้อมูลมานะครับ ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้ก็คือ เขามีการตีความผีไทยออกมาเป็นบอร์ดเกม แล้วก็ผีที่มันเป็นบอร์ดเกม visual มันจะแฟนตาซีแฟนตาซีใช่ไหมเออแล้วมันก็จะต้องออกมาบนโลกจริงด้วย ผมก็อยากรู้ว่าถ้ามันออกมาบนโลกจริงหน้าตามันจะเป็นยังไง อันเนี้ยน่าดูนะครับ อยากจะเห็นตัวอย่างเร็วๆแล้ว น่าหยิบมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเขาปล่อยโปสเตอร์ที่แม่งที่มันมีความคล้ายๆกับ Stranger Things อ่ะ แล้วมาปล่อยตอนที่ Stranger Things มันจบพอดี ปิดท้ายกันด้วยโปรเจกต์เด็กใหม่ครับ เด็กใหม่ภาคใหม่จะมาแล้วนะ ในชื่อ The Girl from Nowhere The Reset Nano กลับมาแล้ว แต่ว่าบอกแบบนี้นะครับว่าเหมือนมีข่าวมาด้วยนะครับว่าคุณคิตตี้เนี่ยที่จะมารับบทแนนโนไม่ได้มาเล่นแล้วนะครับ รอบนี้เนี่ยจะเป็นการรีเซ็ตใหม่เลยใช้นักแสดงใหม่นะครับมารับบทเป็นไอตัวเด็กใหม่ ก็ต้องมารอดูครับว่าแนนโนที่ไม่ใช่คุณคิตตี้หรือจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลยเนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะว่าสองซีซั่นก่อนก็คือยอมรับเลยว่าทำมาตรฐานไว้ดีจริงๆ แล้วก็ทำดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็รอประกาศจากทางค่ายแล้วกันครับว่าใครจะมาเล่นว่าใครจะมาแสดงนำบ้างนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของจังหวะจากข่าวหนังตอนที่สองครับ อยากจะทำบ่อยๆ จะได้มีคนคุยเรื่องหนังกันนะ ผมว่าผมน่าจะทำให้แบบมันโผล่มาทุกสัปดาห์แหละ อาจจะไม่วันเสาร์ก็วันอาทิตย์พยายามจะออนมันให้ได้ตลอดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ อันนี้ผมตั้งใจทำจริงๆ พยายามหาข่าวที่มันน่าสนใจมาชวนคุยกันนะครับ อ่ะ ก่อนจากกันไปก่อนจะจบคลิปนี้ครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ